สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Truck.Sumomax นะครับวันนี้ก็มาเอาทรายถม ไปส่งลูกค้านะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมา ท่าทราย แม่น้ำปิงนะครับดูทาง โอ้โหหน้าฝนมันก็จะ ลำบากหน่อยนะครับ ทางก็เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาป่าข้าวโพดเลยนะครับนี่ครับตรงนี้ นาเขามาไปแล้วเที่ยวหนึ่งเมื่อกี้นะครับ มันเป็นร่องลึกอยู่นะครับ เขาเอาอะไรมาใส่มันก็ไม่หายลึกนะครับเนี่ย ลึกมากเลยครับ ว้า เอาเรื่องเอื้อ โอ้โห เมื่อกี้ พี่ที่ขับรถตักแกเอารถมาดันให้นะครับ เอ้ย ระยะทางเข้าจากถนนใหญ่ก็ประมาณสัก2 กิโลกว่านะครับเลาะวิ่งเลาะแบบนี้ครับ
มีรถสวยๆคันนั้นเลยอะ
โอ้โห
มีรถสวยๆคันนั้นเลย
มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลย ใช่เที่ยวเมื่อกี้เราสวนกับรถสวยๆเลย เที่ยวนี้น่าจะ ไม่มีใครออกมาเลย ทรายมันไม่ค่อยทันนะครับ สูบแล้วก็ตักขึ้นรถเลยครับ ฤดูน้ำหลากแล้วด้วยครับ ใครก็ หาแต่ทรายนะครับ
ไม่มีใคร ไม่มี
โอ้โห
ใคร วันนี้หนูมาคนเดียว วันนี้หนูมากับพ่อ
คอยเลี่ยงกันครับ
หนูมาคนเดียวนะ
รถหนักรถเบา ทางไม่ค่อยดีเลยครับ
หนูมาคนมา
ใช้เวลาอยู่นะกว่าจะเข้าถึงท่าทราย
ด้วย มาคนเดียวดีกว่า
อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้างใน ครับสองข้างทางก็มีนะ ทุ่งนากับป่าข้าวโพดนะเอ้ย กำลังเร่ง เก็บเกี่ยวเลยนะครับข้าว ข้าวโพดก็เหมือนกันน้ำเริ่มขึ้นแล้ว ยังดีที่ว่าเขื่อนเขาระบายออกเยอะถ้าเขื่อนชะลอก็น้ำก็จะอึ้ง
ก็พายดี
ล้นขึ้นมาครับ
เอาดีใช่ดีนายก็วันตะเป็นเพราะว่าเนื้อไทยก็สีทู
วันนี้เรามีนักร้องมาด้วยนะครับ
ลาก็
นี่มีนักร้องเอานักร้องมาด้วย
ชู เป็นโนบเด
ไม่เหงาไม่เหงา
We go way up, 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 up,
ทางจะลำบากนิดนึงครับ
We go way out, go party.
โอ้โห กินข้าวมาอิ่มๆนี่จุกเลยนะครับ เอ้ย หยอด เนี่ยครับข้างหน้านะน้ำท่วมข้าวครับเขา ใช้เรือเกี่ยวกันเลยนะครับนะ ลำบากครับชาวนาก็ลำบากนะครับนะ เกี่ยวแล้วก็หอบมากองรวมไว้ครับมี ผ้าเขียว ชาวนานะครับกว่าจะได้ข้าวนะครับ มีตรงนี้ทางหนืดนะครับ
ไปหรือเปล่า
น้ำท่วมนะครับข้าวเขาเกี่ยวข้าวอยู่นะ
เอ้า มันจะทำมา ปล่อยเราได้ไงอ่ะ
เขาก็มาด้วยกันกับเรานะลูกอุ้ยนกเป็ด โอ้เป็นฝูงเลย
เป็นฝูงมาเข้าน้ำรวงเรา
นกเป็ดเล่นน้ำดูดิ
มาเป็นฝูงมาเป็นฝูง น่ารัก
นี่มันถนน เข้า ท่าทรายโดยเฉพาะนะครับ
แล้วก็ขี้เกียจ
หมดทางลำบากแล้วเรา มาตัดถนนคอนกรีตต้องระวังนิดนึงครับแต่รถก็ไม่เยอะนะกลัว ครับถึงท่าทรายแล้ว ท่าทรายแม่น้ำปิง เดี๋ยวเราก็ช่างรถเปล่านะแล้วก็บอกเขาเอาทรายอะไร
หนูเคยมาตอนนี้ หนูเคยมาที่มันมี
นี่ครับเรามาเอาทรายถมไปส่งลูกค้านะครับ
โอ้ย น้ำเครื่องปั่นทราย
ในการในท่าทรายนะครับ
อุ้ย เหมือนเค้กวันเกิดเลยอะ ทำมันเป็นชิ้นๆเลย
สายสดตลอดนะครับ <laughs> เพราะว่าสูบแล้วก็ ตักใส่รถเลยอะเพราะว่ามันไม่มีเนี่ย
อุ้ย ทำมาเป็นชิ้นๆเลยน้ำแตงโมอร่อย
ดูดีๆนี่น้ำเสมอขอบตลิ่งนี่นะครับนะน้ำไหลริ้วริ้วริ้วเลยครับ น้ำเยอะมากเลยครับ
น่ารักมากเลย ตาสลายแล้วเนี่ย
แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นกิโลกันครับ
โอ้ ใส่ไว้
เราได้ทรายแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปส่งลูกค้ากันครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ